รองเท้าจีน ใครที่ยังยี้รองเท้าจีนอยู่ผมบอกว่าพลาดนะพลาดนะ พลาดจริงๆเพราะว่า รองเท้าจีน จะบอกว่าเอาโน้ตฮาวของรองเท้าฝรั่งมาใช้ ผมว่าก็ไม่ใช่แต่รองเท้าจีนมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขากล้าทำเพราะว่า ประชากรเขาเยอะนะฮะกำลังซื้อของคนจีนเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับรวมๆแล้วเนี่ยต่างกับประเทศไทย อย่าพูดว่าเป็น10เท่านะต้องพูดว่าเป็น100เท่า ยอดขาย ของจีนเยอะขึ้นทุกวันทุกวันคนเขาซื้อกันเยอะนะในราคาที่ไม่แพงเขากล้าทำลองเลยเรียกว่าลองเลยแล้วกันสมมุติว่าพี่ต่างว่าทำรองเท้าคู่นี้ขึ้นมา มันมีข้อติจากคนใช้ เขาทำรุ่นนี้มาแทนเลย เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่เข้าไปหน่อย นะ เขากล้าที่จะเปลี่ยนเขาไม่ต้องรอนานนะครับการขยับตัวของรองเท้าจีนเนี่ยในแต่ละรุ่นการปรับตัวเนี่ยเร็วกว่ารองเท้าฝรั่งพอสมควรรองเท้าฝรั่งเนี่ยบางทีต้องรอครบปีรองเท้าแบรนด์อินเตอร์ทั้งหลายเนี่ยต้องรอครบ ปีก่อนนะเขาถึงจะขยับตัวได้เปลี่ยนรุ่นใหม่เพราะถ้าเปลี่ยนรุ่นบ่อยๆเนี่ยสต็อกมันอาจจะเสียได้นะ อันนี้ก็จะเป็น เอาอะไรมาเทียบให้ดูดีล่ะ ตอนนี้ชอบเทียบ นี่ Battle คือผมเก็บจากใน เรียกว่าคอมเมนต์ละกันคอมเมนต์ทั้งใน YouTube ทั้ง Facebook นะแล้วก็รวมทั้งคำถามที่เพื่อนๆถามมาใน Inbox ทั้งหลายแหละนะก็มี คู่นี้ อันนี้ช้ำหน่อยนะคู่นี้ตอนนี้ออกถี่หน่อยเพราะว่าเป็นรองเท้าใหม่มากนะครับยังไม่มีใครรีวิวกันเท่าไหร่นะแล้วก็การเปรียบเทียบยังไม่มีนะก็มีแต่คนถามว่ามันน่าลองไหมน่าซื้อจริงแบบที่ผม ป้ายยาหนักๆไหมว่ารองเท้ามันเจ๋งนะมันโอเคนะ คนแขยงจากรุ่นแรกเยอะนะครับสำหรับ Furious Future เนี่ยกลัวกันมากนะก็ทำภาพลบไว้สำหรับมันสำหรับขาแรงมากๆเลยทีเดียวนะต้องเป็นคนที่ ขาแรงและแข็งแรงจริงๆถึงจะใช้ Furious Future 1 และ 1.5 ได้นะครับ 1.5 ก็จะ ซอฟต์ลงมานิดนึงแต่ก็ยังเป็นรองเท้าที่โหดอยู่นะต้องใส่จริงๆแล้วถือว่าเป็นรองเท้าที่จะต้องหา insole ที่หนาๆนุ่มๆมาใส่นิดนึงนะก็มีคนถามมาเยอะมากระหว่าง Furious Future ผู้มาใหม่กับ ผู้ครองบัลลังก์รองเท้ายอดนิยมของจีนก็คือ 160X 3.5 นะครับหรือ 3.0 ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกสีเอาแต่พูดกันตรงๆว่าผมว่าสีนี้ไม่ขี้เหร่นะอันเนี้ยสีอ่ะผมดูในกล้องละถือว่าตรงนะตรงเลยแหละเนี่ยสีตัวจริงเป็นประมาณนี้มันจะสวยตรงบริเวณนี้เพราะตัว X มันไม่ได้เป็น X ทื่อๆแต่มันเป็น X แบบเลอะๆเลือนๆนะมันดูแบบมีออร่ามีพลังนิดหนึ่ง อ่ะมาเทียบกันเลย สองคู่นี้เหมือนกันไหม ไม่เหมือนเลย ไม่เหมือนคือยังไง โฟมของ Xtep เป็นโฟม พีซ่านะครับซึ่งมันก็คือเม็ด Pebax เอามาอัดที่คนชอบล้อเลียนกันว่ามันเป็นโฟมลังปลานั่นแหละแต่โฟมลังปลาที่หลายคนล้อเลียนเนี่ยมันมีข้อดีคือ ความแข็งแรงสูงความเหนียวแน่นมันสูงนะคือ เตะอะไรใส่เตะบอลผมว่าก็ใส่เตะได้เนี่ยคือไปเตะนู่นเตะนี่มันแทบไม่มีรอยแหว่งเลยนะวันนั้นผมเตะลู่เนี่ยเป็นแค่รอยเปื้อนเฉยๆนะไม่มีรอยถลอกเทียบกับรองเท้า super shoe อีกหลายๆคู่เนี่ยเตะเบากว่าด้วยนะโฟมฉีกทันทีนะไอ้นี่ไม่มีฉีกเลยสำหรับ เจ้า 3.5 เนี่ย การสวมใส่เขาปรับมาให้ใหม่แล้วคุณบ่นว่าร้อนใช่ไหมนี่เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่ารองเท้าจีนขยับตัวง่ายนะถึงแม้จะเป็นรองเท้าเก่าแล้วแต่มันหมดสต็อกไปแล้วไม่น่าเชื่อว่าเขาเอารองเท้ารุ่นเก่าเมื่อเกือบ3ปีที่แล้ว มาทำ upper ใหม่ให้มันมีรูนะคนบ่นกันว่ามัน ไม่ระบายใช่ไหม ลมไม่เข้าใช่ไหมไม่ระบายจริงๆมันเป็น 3.0 เป็นรองเท้าที่ระบายนะแต่ลมมันไม่เข้าเฉยๆนะถ้าท่านได้ไปวิ่งที่อากาศหนาวเราจะรู้ว่ารองเท้าที่มีรูเนี่ยบางทีมันเป็นนรกสำหรับการวิ่งเพราะว่าลมเข้ามาเยอะเกินเท้าเย็นเกินไปนะเราจะใส่ถุงเท้าหนามากก็ไม่ได้เพราะเราสั่งรองเท้ามาพอดีแล้วถ้าเราใส่ถุงเท้าหนาปุ๊บ รองเท้าเราก็จะฟิตแน่นเกินไป นะเขาก็ปรับมาให้พอดีแล้วน้ำหนักเท่าเดิมนะบางของบางไซส์ก็จะน้ำหนักน้อยลงนะก็เมื่อก่อนมีแต่คนบ่นว่ารองเท้าอ่านสเปคกันแล้วก็บอกว่ารองเท้ามันหนักมากมันจะวิ่งไปเหรอ มันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสุดท้ายแล้วนะจะบอกว่าวิ่ง full พอตอนท้ายเป็นภาระคู่นี้ แชมป์ ultra ใส่กันตั้งหลายคนนะสำหรับ 3.0 เนี่ยน่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าขนาดวิ่งจะบอกว่าวิ่ง full ไม่ได้เหรอวิ่ง ultra เขายังวิ่งกันได้นะ100 160 โลเขาใส่ เจ้านี่แค่คู่เดียวจบนะ8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงวิ่งกันจบได้สำหรับ 160X ส่วนนี่ผู้มาใหม่เบากว่าประมาณ15 กรัมนะแล้วก็ เกือบ20 กรัมสิแล้วก็ upper บางกว่านะครับ การระบายผมว่าผมให้ไล่เลี่ยกันนะเพราะว่ามันหนาพอกันละ โดย 361 จะบางกว่านิดหน่อยแต่ว่าผมเทียบว่า มันหนาเท่ากันละกันความมั่นคง นะรองเท้าที่แน่นกว่า 361 เนี่ยXtep เนี่ยจิ้มชอได้อยู่ที่ 40 นะก็จะแข็งกว่าอันนี้หน่อยจริงคือจริงๆแล้ว 2.0 เนี่ยเจ้า Future 2.0 เนี่ย ตามสเปคมันคือ 40 45 แต่ผมวัดได้จริงคือ 36 37 กับ 42 43 นะคือมันนุ่มกว่าตามสเปคนิดนึงก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมาก ความมั่นคงของโฟมแบบนี้โฟมแบบรางปลาเนี่ยมันยุบยากกว่ามันมีความแน่นหนึบกว่านะยุบยากกว่าคืนแบบสปริงแรงกว่าปึ้งปึ้ง ดูมือนะปึ้งปึ้งส่วนถ้าเป็นเจ้านี่สปริงมันจะแบบเวลาคือมันจะแบบอึ๊บอึ๊บกว่ามันจะไม่แบบปึ้งปึ้งมันจะแบบปึ๊บปึ๊บอารมณ์ประมาณนี้นะครับความสู้เท้ามีนะมันความโปร่งของโฟมเนี่ยผมรู้สึกว่า ใกล้เคียงกันนะอันนี้หนึบหนึบนิดนิดอันนี้โปร่งโปร่งกว่านิดเดียวนิดเดียวจริงๆสำหรับเจ้า Future เนี่ย จะโปร่งกว่า 3.5 นิดหนึ่งนะความเกาะผมให้ใกล้ๆเคียงกันความทนทานไม่ต้องพูดถึงนะรองเท้าจีนเขาไม่ได้ทำมาให้วิ่งได้น้อยๆพังง่ายๆ 3.5 เนี่ยมีคนใช้ 3.0 เกินพันไปตั้งหลายคนพันสองพันแล้วสภาพแบบ ขอโทษนะมีคนเอามาขายเป็นมือสองด้วยนะส่วน 361 เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นพังกันเท่าไหร่นะยังไม่ค่อยเห็นมีอาการพังอาการโฟมฉีกหรืออาการ insole หมดอะไรแบบนี้ไม่เจอนะใส่ล็อกเท้าดีทั้งคู่ โดย คู่นี้ได้คะแนนนำนิดนึงเพราะว่า ดูตรงส้นนะ ส้นของ 361 จะนุ่มกว่าบางกว่าล็อกเท้าบางกว่าในขณะที่ 160X เนี่ยล็อกเท้าอย่างกับรองเท้า daily นะถ้าดูใกล้ๆเดี๋ยว ขอมุมนิดนึงอ่ะตรงเนี้ยมันจะเป็นโครงแข็งๆนะ โครงแข็งส้นแข็งนะแล้วถ้วยก็แข็งกว่า ล็อกเท้าแบบว่าเหมือนรองเท้า daily เลยละกันนะครับการล็อกทั้งคู่ดีนะทั้งที่ไม่มีเรียกว่าไม่มี gusset tongue ทั้งคู่แล้วก็ไม่มีโครง บริเวณนี้เยอะแยะมากมายอะไรนะดีทั้งคู่เลยล็อกเท้าอยู่ไม่มีการปลิ้นไม่มีการไหล 160 เนี่ยถึงแม้จะมีแค่ปีกรอบครึ่งหลังนะไม่ได้มีด้านหน้ากันเท้าตกแต่ผมวิ่งแล้วเท้าไม่เคยปลิ้นออกนอก midsole บริเวณนี้ไม่มีอาการกัดไม่มีอาการ เสียดสีทั้งคู่เขาทำมาดีนะผมว่าเขาใส่ใจมากกว่าบางทีใส่ใจมากกว่าแบรนด์ใหญ่ซะอีกผมไม่เคยเจอการบาด ของด้ายอะไร ใน upper รองเท้าทั้งรองเท้าของรองเท้าจีนทั้งหลายเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะแทบไม่เคยเจอเลย ความแตกต่าง คือ 160X เดินสบาย Future เดินไม่ค่อยสบายเดินแล้วรู้สึกแปลกๆคือท้ายยุบยุบหน้าเหินเหินนิดนึงแต่เราไม่ได้ซื้อมาเดินเราซื้อมาวิ่งเพราะฉะนั้นตัดไปการลงเต็มเท้า ถ้าถามความมั่นคง 361 ให้ความมั่นคงที่ดีมาก แต่ Xtep ให้ความมั่นคงที่มากกว่ามากที่สุดแล้วนะ ถ้าเทียบกันแล้วในรองเท้า super shoe เนี่ย ผมว่าไม่มีใครกิน 160x 3.5 เลยทีเดียว อย่างหนึ่งคือ สีดำตรงนี้ นะนี่คือปีกคาร์บอน นอกจากมันทำให้การลงเท้าไม่โคลงเคลงแล้ว เพราะว่ามันหนึ่งคือโฟมแน่นกว่าสองคือมันมีปีกตรงนี้ช่วยพยุงเท้านะครับ เพราะฉะนั้นโฟมมันจะไม่ยวบวึบลงไปนะ โฟมมันจะติด ปีกนี้ก่อนนะครับ มันก็จะช่วยบรรเทาอาการ โยกเยกไปได้เยอะมากนะ แล้วนอกจากบรรเทาอาการโยกเยกไอ้ชิ้นตรงเนี้ย มันเป็นนี่คือความขี้โกงของ 3.5 เพราะว่าอะไรมันเป็นปีกยาวๆแบบนี้นะครับ ถ้าเรากดเท้าลงไป สมมุติว่าเราลองนึกภาพเท้านะ ส้นเท้าเราจะเป็นตัวกดน้ำหนักมากที่สุด หรือกลางเท้าก็ตามกดลงไปเนี่ย มันไม่มีทางกดเป็นแผ่นใหญ่ เต็มผืนแบบนี้อยู่แล้ว เจ้าเนี่ย ปีกสองข้างเนี่ยช่วยกดโฟมแล้วก็ช่วยกระจายแรง ยิ่งมีพื้นที่กดโฟมมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้แรงจากโฟมมากขึ้น ข้อนี้เจ้านี่ชนะนิดนึงเพราะว่า 3.5 เนี่ยชนะนิดนึงเพราะว่าของ2.0 Future 2.0 เนี่ยถึงแม้เขาจะมีเหมือนกันนะ แต่เขามีอันเล็กๆบริเวณนี้นะ กับนี่ นะมีแค่ด้านในเท้านะครับ แล้วก็ แต่ Future เนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่ามีช่อง yes นิดหนึ่ง ช่อง yes เนี่ยทำให้ช่อง Windows เนี่ยทำให้เวลาเหยียบลงไปกลางเท้ารองเท้ามันแอ่นลงแล้วก็เด้งขึ้น ใช้แผ่นได้คุ้มคนละแบบกับเจ้า3.5 3.5 เนี่ย ใช้แผ่นด้านท้ายค่อนมาทางกลางนะครับส่วนเจ้าเนี่ยใช้แผ่นตรงกลางเยอะนะมีความเด้ง ด้านหน้าที่หนากว่าของและเนื้อโฟมที่หนากว่าของ Future หรือรองเท้าศรีธนญชัยเนี่ย ทำให้แอบได้เปรียบในการเด้งหรือความก้าวยาว ถ้าเทียบกันแล้วความก้าวยาว Future กิน3.5 นิดหนึ่งนะอันนี้พูดกันแบบตรงๆเลย แต่การตอบสนองความว่องไวเนี่ย ท้ายสุดแล้ว 3.5 ให้ความว่องไวมากกว่า เพราะด้วยเนื้อโฟมที่แน่นกว่า นะครับคืนตัวไวกว่า เจ้า Future นิดหนึ่งนะส่วนการลงหน้าเนี่ยมั่นคงทั้งคู่นะแต่ 3.5 จะมั่นคงกว่านิดนึงเพราะโฟมแน่น ส่วน 2.0 เนี่ยมันจะยุบก่อนนิดนึงนะแต่ว่าไม่ออกอาการยุกยิกไม่มั่นคงเท่าไหร่เพราะด้วยความที่ฐานมันกว้างออกมามากนะถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย ฐานกว้างกว่า 3.5 1 เซนติเมตรเต็มเลยทีเดียวนะครับ แล้วการที่มีเนื้อโฟมมากกว่าเนี่ยเวลาถีบ 3.5 จะแพ้นิดนึงเพราะว่า 2.0 เนี่ย มีทั้งเนื้อโฟมและมีทั้งแผ่นที่ค่อนข้างแข็งนะการถีบด้านหน้าจะรู้สึกว่า 2.0 เนี่ย ถีบแล้วพุ่ง กว่าเล็กน้อยในขณะที่ 3.5 เนี่ยเวลาถีบแล้วมันจะรู้สึกหัวทิ่มกลิ้งนี่คือเป็นรองเท้าที่กลิ้งมากกว่ามันแข็งแล้วคือมันจะถีบไม่ค่อยออกแต่มันจะแก้ให้นะชดเชยให้ด้วยการหัวทิ่มและงัดส้นแทนนะครับมันก็จะเป็นอารมณ์ที่ต่างกันพอสมควรในการวิ่ง ถ้าคุณเป็นคนแข็งแรงเยอะนะวิ่งคิดว่าวิ่ง 42 แล้วท่าสวยตลอดทางคือลงเท้าได้เต็มเท้าตลอด เต็มกลางหน้าอะไรแบบนี้ได้ตลอดทางนะ 2.0 ก็จะเหมาะแต่ถ้าคิดว่า คุณไปวิ่ง 5 ชั่วโมงตอนท้ายฉันหมดแน่เลยฉันจะต้องเดินฉันจะต้องมีความสุข 3.5 เลยครับเพราะว่าเดิน มีความสุขแล้วก็การลงเท้าคือพอเราหมดแรงเนี่ยเราจะลงส้นเราจะลงเต็มเท้าซึ่งมันกดแผ่นไม่ได้เต็มที่แต่ทรงรองเท้าของ 3.5 ทรงเฉยๆธรรมดาแบบนี้ไม่ได้ ปี๊ดปาร์ตแบบ 2.0 เนี่ย มันพาไปได้เรื่อยๆนะหมดแรงแล้วก็กลิ้งเท้าไปกลิ้งเท้าไปกลิ้งเท้าไปนะครับสำหรับ 3.5 ข้อสุดท้ายเทียบกันแล้วจะมีคนเท้าล้มเท้าแบนถามมาอีกอย่างหนึ่งเท้าล้มแบนผมแนะนำ 3.5 มากกว่านิดนึงเพราะได้ความมั่นคงมากกว่านะฮะเท้าจะเอียงในน้อยมากคู่นี้ก็ไม่ได้เอียงใน เยอะเลยนะครับเอียงในเจ้า Future เนี่ยเอียงในนิดเดียวเพียงแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้ว 3.5 มันแทบจะไม่เอียงเลยนะอันนี้มันจะแบบมันความนุ่มของโฟมมันเยอะกว่าเวลาลงมามันจะมีแบบ จิกหนึ่งมันจะเอียงนิดนึงแต่เอียงนิดเดียวนะไม่น่าเกลียดนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ กลางเท้าของ 3.5 ไม่คอดนะ ใส่กันจริงๆแล้ว Future จะรู้สึกว่ากลางเท้าคอดกว่านิดนึง ท้ายสุดจะพูดเรื่องอะไร มี หลายท่าน คือ บางท่านไม่เคยใส่รองเท้าแข่งนะก็จะบอกว่ารองเท้าแข่งบางคู่เนี่ยกลางมันแคบ นะกลางมันแคบคอดเพราะว่าเขาต้องการลดน้ำหนักบริเวณนี้นะเราต้องการความคล่องตัวในการบิดเท้าออก นะในการถีบ toe off ออกแล้วรองเท้าบิดตามเท้าไปได้เนี่ยมันจะคล่องตัวกว่าเร่งได้ไวกว่าการทำเกมเวลาเขา ไล่แซงกันเนี่ย รองเท้าที่บิดง่ายมันจะเร่งง่ายกว่านะ ลดน้ำหนักด้วย ทีนี้ ถ้าตรงกลางคอดเยอะแล้วถ้าบางท่านบอกว่ารองเท้ามันดันอุ้งจริงๆมันไม่ได้ดันอุ้งหรอกนะ เพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าอุ้งเท้าเราอ่ะมันตกออกมาจาก midsole ไงแล้วมันใช้ upper รับแทนอันนั้นก็คือเป็นข้อหนึ่งที่ว่าต้องทำใจนิดหนึ่งในการถ้าเราคิดอยากใส่ super shoe อยากใส่รองเท้าแข่ง เราทนได้หรือเปล่า และถ้าบอกว่ามันกดลงมาเยอะแสดงว่าคุณรัดรองเท้าแน่นไม่พอพอรองเท้าแน่นไม่พอแทนที่ว่า upper มันจะรับอุ้งเท้าไว้ได้ upper มันจะห้อยลงไปแบบนี้อุ้งเท้าเราก็จะ ตกแบบนี้นะก็จะรู้สึกว่ารองเท้ามันดันอุ้งก็ยังไงก็ฝากไว้ทีหนึ่งว่าใส่รองเท้า super shoe นะ ใส่ให้กระชับเพราะโครงมันน้อยนะอยากใช้รองเท้าซื้อมาแบบเจ๋งๆแพงๆอะไรเงี้ยจะไม่แพงหรือจะไม่แพงแบบนี้ก็คือ อยากให้ใส่ให้กระชับรัดเชือกให้กระชับคือพอรัดกระชับปุ๊บเนี่ย ผ้ามันจะไม่ห้อยละถ้าเรารัดไม่กระชับปุ๊บเนี่ยผ้าห้อยลงไปแบบนี้ปุ๊บใส่หลวมๆเนี่ยรองเท้าทำงานไม่เต็มที่แน่นอนผมรับประกันเลยว่า มันเป็นอารมณ์แบบนั้นการลองรองเท้ามานานของผมนะสามารถบอกได้ว่าการรัดรองเท้าไม่แน่นไม่มีผลดีอะไรเลยแล้วเราใช้รองเท้าได้แค่แบบ 70-80% ไม่ได้ประสิทธิภาพจากมันเต็มที่นะก็เอาไปลองดูคิดกันดูว่าคุณชอบอารมณ์แบบไหน เรื่อยๆเปื่อยๆวิ่งช้าๆได้นะผมยืนยันอีกครั้งนะครับว่ารองเท้าคาร์บอนคุณจะใส่ทุกวันก็ได้คุณพังจริงๆไม่ได้พังเพราะคาร์บอนแต่คุณพังเพราะว่า วิ่งเร็วเกินไปนะปกติคุณวิ่งได้แค่ pace 6คุณใส่คาร์บอนปุ๊บ pace คุณเหลือ 5.3 5.0 แล้วเร่งขึ้นไปอีก หัวใจทนได้เพราะรองเท้าคาร์บอนทำให้หัวใจต่ำลงแต่กล้ามเนื้อคุณทนไม่ได้นะเพราะว่ากล้ามเนื้อคุณไม่เคยวิ่ง 530 500 กล้ามเนื้อคุณเคยวิ่งแค่ 600 เพราะฉะนั้นที่พังเจ็บกันก็เพราะว่าหัวใจมันไม่ขึ้นแล้วคุณวิ่งเร็ว แล้วคุณก็มาโทษรองเท้านะว่ารองเท้ามันทำให้เจ็บจริงๆไม่ใช่นะผมใส่ยืนยันเลยว่าผมใส่วิ่งเป็นรองเท้า daily มา4 ปีเศษแล้วจะ 2,000 วันแล้วนะแทบคือไม่เคยจอดเลยไม่เคยหยุดวิ่งเลย 2,000 วันถึงผมจะวิ่งน้อยแต่ผมวิ่งทุกวันนะ5 กิโลเป็นอย่างต่ำ ไม่เคยเจ็บจากรองเท้าคาร์บอนแม้แต่ทีเดียวนะครับรองเท้าที่พาเจ็บจริงๆเป็นรองเท้าที่บางโหดแล้วเอาไปวิ่งในคอร์ตวิ่งในลู่ไม่มีคาร์บอนด้วยอันนั้นเจ็บจริงเจ็บหลายวันเลยนะก็ต้องกลับมาวิ่งรองเท้าธรรมดาตั้งหลายวันนะรองเท้าคาร์บอนผมไม่เคยเจอจริงๆโอเคนะครับก็จบสำหรับ รองเท้ายอดฮิต2คู่นะ361 Furious Future 2.0 และ Xtep160X 3.5 Pro สวัสดีครับ